สวัสดีค่ะ เทวิกาเรียกทรัพย์นะคะ วันนี้นะคะจะขอเช็คพลังงานนะคะ ชาวราศี มังกรนะคะ มังกรในเดือนกันยายนนะคะ ชาวมังกรเดือนกันยานะคะ ระหว่างวันที่1นะคะ ไปจนถึง วันที่ 16 เลยนะคะขอเช็คพลังงานนะคะ ชาวราศี มังกรนะคะ ใครที่เป็น ราศี มังกรนะ หยุดฟังคำทำนายนะคะ นี่คือพลังงานดวงคำทำนายของคนมังกรนะ มาดูกันซิว่า ไพ่อยากจะบอกและอยากจะเตือนอะไรกับชาวมังกรบ้างคะนะคะ ขอดูนะคะ ในช่วงนี้นะ ว้าวมังกรนะคะ มังกรอยากจะบอกว่ามีข่าวดี ใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแสดงว่า คุณดวงไม่เปิดนะ ใครที่อยู่นะคะ ฟังจนจบนั่นแสดงว่าดวงคุณเปิดนะ มาดูสิคะ ใบแรกขึ้นมาเลยนะ ชาวมังกร ใครที่ค้าขาย ใครที่เรียนต่อ ใครที่ไปศึกษาต่อนะคะ หรือทำงานมานานแล้วที่ตรงเนี้ยนะคะ มีเกณฑ์การจะได้ up level ได้ปรับฐานเงินเดือน ได้ up ตำแหน่งนะคะ ได้ตำแหน่งได้ยศนะคะ ใครที่ศึกษาร่ำเรียนอยู่มีเกณฑ์การจบค่ะนะคะ เรียนจบนะคะ ได้เกรดได้วุฒิดีอย่างใจหวังเลยนะคะ ยินดีด้วยนะ ชาวมังกรดวงดีมากเลยเดือนหน้านะ มังกรเดือนหน้านะคะ ไปจนถึงกลางเดือนนะคะ ดวงดีข่าวดีนะคะ เด่นมาก เรื่องการงานประสบความสำเร็จงานที่ทำอยู่มั่นคงนะคะ มั่นคงมั่งคั่งเลยนะคะ อยากจะบอกว่าหัวหน้ารักใคร่นะคะ หัวหน้ามีเกณฑ์นะคะ จะให้คุณนะคะ ได้รับตำแหน่ง ได้รับเงินเดือนเพิ่ม ได้รับเกรด A นะคะ และก็อยากจะบอกว่าใครที่นะอยากเรียนต่อศึกษาต่อนะคะ มีเกณฑ์การได้เรียนต่อศึกษาต่อนะคะ ใครที่เรียนแล้วเนี่ยมีเกณฑ์การได้รับบัณฑิตปริญญานะคะ งานที่คุณทำอยู่นะคะ งานจะได้เงินเยอะนะ งานที่คุณทำอยู่อะนะคะ หยิบจับไว้อะ บอกเลย จะเป็นเงินเป็นเกียรติยศนะคะ จะเป็นสิ่งดีๆให้แก่คุณในช่วงนี้การงานเด่นงานมั่นคงนะคะ ฟันธงได้เลยนะ การงานเดือนหน้า เดือนหน้าอยากจะบอกว่ามีข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ และต่อไปอะไรอีกนะคะ เดือนหน้าอีกก็เจออีกนะคะ เจอแจ็คพอตนะคะ 2 ชั้นเลย จะเจอเรื่องดีๆ เจอเรื่องดีๆนะคะ เดือนหน้าชาวมังกรนะคะ มีแผนไว้ในหัวเต็มเลยนะคะ เรื่องของงานการเงินโปรเจกต์อะไรในหัวให้รีบทำให้ลงมือทำซะนะคะ งานมั่นคงอยู่แล้วนะคะ ถ้าอยากทำธุรกิจของตัวเองทำได้เลย เปิดปังแน่ๆนะคะ ธุรกิจของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่หรือตัวเก่าที่กำลังทำอยู่ เปิดให้เลยค่ะนะคะรวยอู้ฟู่มีเงินมีทรัพย์นะชาวมังกรนะคะวางแผนอะไรไว้ในหัวขอให้ลงมือทำขอให้ลุยขอให้สู้เพราะมันจะประสบความสำเร็จสิ่งไหนที่ทำอยู่แล้วทำต่อไปดวงเปิดให้แล้ว ดวงในช่วงนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะชาวมังกรขาความรักดีความรักเด่นสมหวังค่ะได้เงินได้ทรัพย์ยินดีด้วยนะคะมีเงินมีทรัพย์เข้ามานะชาวมังกรเดือนหน้าถือว่าดีมากเลยการงานคุณก็ดีการงานคุณเปิดคุณจะได้รับข่าวดีชัยชนะหัวหน้ารักขออะไรได้หมดเลยขอเงินของานขอการ เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งหรืออยากโยกย้ายหรืออยากเปลี่ยนแปลงงานได้ค่ะยินดีด้วย ใครที่เรียนต่อนะคะเรียนจบได้รับบัณฑิตได้รับประกาศใครที่เรียน โหราศาสตร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคุณจะประสบความสำเร็จและในช่วงนี้ขออะไรคะชาวมังกรคุณจะปังไม่ไหวคุณจะรวยอู้ฟู่นะคะในเดือนหน้าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พร จาก ปู่พญานาคราชนะกระซิบบอกหน่อยชาวมังกรนะคะ ปู่อยู่ด้วยชาวมังกรเป็นลูกหลานสายยานพญานาคราชนะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะคะแต่ถ้าไปขอปู่พญานาคราชคุณจะได้นะไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ลองไปขอดูก่อนนะกระซิบบอกว่าจะได้นะคะจะได้นะมีองค์ปู่พญานาคราชที่อยู่ด้วยนะคะใครที่เป็นสายยานปู่พญานาคราชนะคะในช่วงนี้จะมีเสน่ห์แรงนะคะค้าขายออนไลน์จะรวยจะเปิดจะปังทำโลกโซเชียลนะคะก็จะดังแบบทะลุไม่รู้ตัว นะจริงไม่จริงไม่รู้แต่ลองไปขอดูก่อนไม่เสียหายถูกไหมคะ เนาะลองไปขอดูก่อนคุณอาจจะได้รางวัลใหญ่ก็เป็นได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ เด่น ค้าขายการงานนะคะธุรกิจเพิ่มนะคะโปรเจกต์ในหัวเยอะมากเลยขอให้ลงมือทำนะคะชาวมังกรนะคิดแต่ไม่เริ่มลุยก็จะไม่สำเร็จนะไพ่อยากจะบอกว่าไม่ต้องกลัวคิดไว้ในหัวอยากจะทำอะไรคะนะการค้าขายหรือจะเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ทำได้เลยนะคะหรือคุณอยากทำแบรนด์ของตัวเองนะคะคุณทำได้เลยคุณไปได้เลยค่ะดวงคุณมันเปิดให้แล้วเดือนหน้าดวงเปิดดวงปังชาวมังกรไม่ไหวนะยินดีด้วยขอองค์ปู่พญานาคราชก็จะได้เยอะมากนะคะชาวมังกรเป็นคนที่สวยนะคะทั้งหญิงทั้งชายเลยจะมีเสน่ห์แรงมีออร่าดึงดูดเพศตรงข้ามดึงดูดเงินนะคะจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นในเดือนหน้าเดือนหน้าจะปังไม่ไหวเลยนะคะ เดือนหน้าหยิบจับอะไรจะเป็นเงินเป็นทองไม่มีเจ๊งมีแต่รวยมีแต่พุ่งนะคะยินดีด้วยนะคะ ขอต้องเป็นปู่พญานาคราชนะเดือนหน้านะคะเพราะว่าท่านจะหนุนดวงคุณนะคะคุณจะได้ในสิ่งที่คุณอยากจะได้เร็วกว่าเพื่อนนะวันนี้ไปแล้วโชคดีบุญนำพาเทวดาเปิดดวงนะคะถ้าใครอยากจะดูส่วนตัวเจาะลึกกว่านี้ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ